เกือบไม่ไล่ตัว กระเท้าลกฮะ รถ ละวิท อย่าไปส่ง ส่งก็ลงลึก ครับ กระเท้าลกฮะก็พอดีนะผมตีล่างจากนู่นมาฮะ ปลามันน่าจะอยู่แนวเนี้ยแล้วเหยื่อมันกำลังจะข้ามไม้ฮะ ตัดปุ๊บ ลดไปหน่อยหัวที่มันลอยเข้ามานะ นะฮะ ไอ้กระเท้าลกฮะ ต่อไปช่อนนะฮะนี่ฮะ อืม ปลาช่อนฮะ ไซส์พอดีพอดีกับเหยื่อยาง กับเหยื่อยางกระเท้าลกบายเอกกระเท้าลก เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเก็บปลากันดีกว่าไม่ไหวแล้ว